วันนี้วันพฤหัสฯนะครับ ถึงจะเป็นวันพฤหัสออเดอร์ก็ทะลักล้นนะครับ
ปิดปิดปูดำเลยก็ได้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปูเวอร์ก็ไม่รับแล้วนะเพราะปูม้าหมด
แซ่บไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า ถ้าเรื่องยำนี่แอนแอนบอกได้อยู่ว่าแซ่บเพราะว่าแอนเคยกินแล้วแต่ว่าถ้าทุกคนอยากแอนต้องมาลองเอง
ตรงนี้จะเกะกะไหมเอ่ย
อาจจะตอนเสิร์ฟอะค่ะคุณพี่
ตรงนี้ได้ไหม
ใช่
ค่ะ
ได้มุมนี้ได้ไหม
ตรงตรงนี้เดี๋ยวน้องอาจจะต้องเสิร์ฟตรงนี้ค่ะเดี๋ยว
ใช่ไหมแล้วมุมไหนได้
จับจับจับเดี๋ยวมุมนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
แถวแถวนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์เนาะ
เราจะคิวเก้า
บัตรคิวที่ยี่สิบเก้ายังอยู่ไหมครับสองสองเก้าครับ
ตอนนี้ผ่านไปคิวที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ
สองสามศูนย์ครับสองสามศูนย์ยังอยู่ไหมครับ
หอยแครงหมด ปูม้าหมด
แอนเป็นคนอุดรค่ะ
สองสามศูนย์ยังอยู่ไหมครับ
หมูยอหมด
สองสามหนึ่งครับสองสามหนึ่ง
ตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วครับ
คนสกลใช่ไหมคะอยู่อำเภออะไรคะสกล
ถ้าเกะกะก็บอกนะ
พังโคนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงคิว ตอนนี้เรียกถึงคิวที่ยี่สิบ
พังโคนนี่อยู่ใกล้สว่างนะคะ
ยี่สิบเท่าไหร่ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว วันนี้แอนก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะและการติดตามนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอพริกหน่อยค่ะ
บัตรคิวที่สองสามสองครับสองสามสองยังอยู่ไหมครับ สองสามสองครับ สองสามสองยังอยู่ไหมครับสองทางนี้เลยครับ
ยังไม่เอาค่ะไม่เป็นไร
ได้หมด อันนั้นของบอส
มะนาวชิ้นด้วยนะไอ หนึ่งจุดสี่มาสี่ค่ะ อะไรหมดนะพี่จอม อ๋อนี่เนื้อไข่แดง ตกใจ
ตอนนี้คุณดุจดิวก็ยำทีสองกะละมังแล้วนะครับ
ทีละสองก็ได้
ห้ากล่องนะ
อันนี้รวมเวอร์ชุดที่หนึ่ง มีสามชุดนะรวมเวอร์
เอาไว้พี่เอาไว้พี่เมย์
บัตรคิวที่สองสามสามครับ
นี่ไปกรอกหอมจานนี้ให้หน่อย
นี่ไปทำกลับบ้านนะครับ
ของดุจดิวรู้ไอ้รวมเวอร์ทำไปแล้วนะ
โอเค
อันนี้รวมเวอร์ชุดที่สอง รวมเวอร์อีกหนึ่งนะเองมีรวมเวอร์สามชุด
หนึ่งจุดสี่สองนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเรียกเช็คบิลนะคะ เดี๋ยวให้น้องโอเคค่ะ รีบเช็คบิลนะคะลูกโต๊ะสาม โต๊ะเบอร์สามใช่ไหมคะ
เอ๊ะทิชชู่สักหน่อย ทั้งหมดห้ากล่องใช่ไหม
สี่ร้อยสามสิบ
จบเนาะ
เขาน่าจะ อันเนี้ยประมาณห้า
ของเดียวมีรวมเวอร์สามชุดกับยำปูม้าหนึ่งนะ
ตอนนี้ ยำเว่อร์ๆออกดีมากเลยนะครับ
แม่มีบิลกลับบ้านอีกว่ามาเลย
ยำเว่อร์ๆเนี่ยเวลาแพ็คไปเนี่ยก็ต้องมีสองกล่องนะครับ
ห้า
แม่ยังไม่ได้บอกเมย์
สิบหกวะ สิบหก
เหนื่อยนะครับขายดีขายดีอย่างนี้
อันนี้รวมเวอร์ชุดที่สามจบ โต๊ะ
นี่ครับ
สิบเจ็ดนะเมย์
ยำเว่อร์ๆก็จะแยกสองแพ็คอย่างนี้นะ
นึกเสียว่าสงสารไหนมามีกลับบ้านอันนี้มาอันนี้บอก
พวกนี้มันไม่มีกล่องใหญ่อย่างนี้หรอ มันไม่มีกล่องใหญ่อย่างนี้หรอ มีปัญหาเรื่องหายไปกล่องหนึ่งไหมอ่ะ จะใส่รวมกล่องเดียวก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ไม่พอ
โต๊ะสามคิดมองได้เลย จ้ากลัวหนูลืมแม่ก็เลยย้ำ ก็
โอ้โหของพี่แอนเนี่ยขอทำมันมาอยู่นี้ต้องขอโทษดูดูแนะนำโต๊ะหมูยอแล้ว
เอา เรียกน้ำนะ
จบแล้ว อ๋องั้นเอาไป
ขออีกชุดหนึ่ง
งั้นทำไปเอาดูทำ ว่าเอาหมูยอไป
งง
หมูยออยู่นี่นะ
อ่านี่เอามาแล้วนี่
จบอันนี้เลิกอันนี้จบแล้ว
เอา
ไปโต๊ะสี่เลยค่ะ แจ้งลูกค้าด้วยว่ากี่ทุ่มนะพี่จอม จ้าบเสิร์ฟด้วยใครเออ โต๊ะสี่ค่ะ หวานน้อยหมูยอไข่แดงเค็มหอยแครง โต๊ะสี่พี่
วันนี้ออเดอร์ทะลักล้นจริงๆครับ
โอ้ย
คือเราจะแยกเป็นชุดแบบนี้ให้อยู่นะครับ
อาบน้ำแล้วล่ะ
จะไม่มีทางหายแน่นอน คือจะเป็นสองกล่องแล้วก็ชุดชุดผักหนึ่งชุดแบบนี้ครับ
ใช่
cover จะไม่รวมกับอย่างอื่นเลย
เออพอดีเห็นในช่องเขาบอกกันเพราะว่า มันมันหายไปกล่องหนึ่งบางทีก็งง
คือแบบเคสลูกค้าที่รังผึ้ง
อืมใช่ ก็นั่นแหละประเด็นนั้นน่ะเนาะ
ใช่
เขาก็เลยบอกว่าเออทำไมไม่ใส่กล่องเดียวไง
อะไรนะคะ
ที่ที่เขาว่ามันมันหายไปกล่องอะ
อ๋อ กล่องอันเนี้ยค่ะใบหนึ่งอะค่ะหลายบาทอยู่ค่ะแล้วคราวเนี้ยมันเราเราใช้เป็นกล่องแบบเนี้ยค่ะมันเวลาแพ็คอะค่ะมันจะพอดี
ใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะเนาะ
ใช่ค่ะก็เลย ถ้ามันหลายไซส์อะค่ะเดี๋ยวมันจะแบบงงแล้วก็เรื่องเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ซึ่งกล่องอันเนี้ยเราเลือกเป็นอย่างดีที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อกลับบ้านอย่าทิ้งกล่องนะคะทานเสร็จแล้วว่าเสียดายมากเพราะว่า
เก้า
สามารถเก็บไว้ใช้อีกได้นะคะช่วยลดสภาวะโลกร้อนกันด้วยค่ะบางทีลูกค้าไม่ทราบใช้แล้วทิ้งเลย อันนี้แบบขอแบบฝากพี่เป็นกระบอกเสียงด้วยละกันสำหรับลูกค้าที่ซื้อ After yum นะคะเป็นกล่องกลับบ้าน กินเสร็จอย่าทิ้งนะคะสามารถเก็บกล่องไว้ใช้ได้อีกเพราะว่าเราเลือกเป็นวัสดุอย่างดีมาเลย
จริงๆวันนี้ที่แรกก็ยังไม่มาหรอกทีนี้คลิปมันหมดแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้คนกำลังดูดี <laughs>
ของ โต๊ะสี่ของของแม่แอน
โอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ
ของแม่แอน